เหนียวแล้ว มือจะได้อุ่นๆ ดูดิ ทำไม
สวัสดีครับ นี่นะครับเป็น
ไม่เป็นไร
เอ่อกรรมวิธีให้ความอบอุ่นแก่แมวนะครับ
มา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 มันมาผิงไฟแล้ว
นี่นะครับ หนึ่งกระบะนี่มากันเต็มเลยนะครับกำลังวิ่งมาอีกนะครับ
หนาว
หนาว
โอ้
มา
ผิงไฟ
ผมนึกว่าผมนึกว่ามันมานครบาลนั่นน่ะ
อุ่น
นะขึ้นมาขึ้นมาแล้ว
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ขึ้นมา
มันอุ่น
เออ
มันนอน
เออนะ
หลาน
กัน
มาช่วยกันผิงไฟครับ
สอบตำรวจได้นะ สักสองสองคนคนหนึ่งได้นครบาลคนหนึ่งได้
อ๋อ
นี่ครับ
โอ้
ภาคหนึ่ง
อ๋อสวัสดีครับผม
โอ้
ครับ
เก่งเลยครับ
มา อยู่วัดเป็นสามเดือนนะครับ
โอ
อ๋อ
้
มาช่วยขับรถคนโตอืม
เหลือคนโตเหลือคนโตยังไม่ได้
โอ
ไม่
้
บิ๊กบึ้มนั้นยังไม่